สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูที่สิบแปดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบแปดนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นเฉพาะกิจหกและห้าเด่นพิเศษแปดและเจ็ดนะคะ เด่น วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะเด่นรวมแปดและเจ็ด อ๋อเด่น วี ไอ พี แปดและเจ็ดนะคะเด่นปกเก้าและแปดเด่นรวมสองและศูนย์นะคะพี่น้องคะ วันนี้แปดมาสองเด้งนะคะพี่น้อง มาวันนี้มาดีนะคะเลขเด่นนะคะ เฉพาะกิจบนมาเก้าศูนย์แปดล่างห้าเจ็ดนะคะเด่นแยกมาห้าเด่นรวมมาศูนย์นะคะเข้าคู่ ศูนย์แปดแปดศูนย์เด่นพิเศษจะให้แปดและเจ็ดบนมาหนึ่งแปดสี่ล่างสองสี่นะคะ เด่นแยกมาแปด เด่นรวมมาสอง ปกติจะให้เก้าและแปดบนมาห้าเก้าสองล่างเก้าแปดนะคะเข้าคู่เก้าสองสองเก้านะคะวันนี้ ตัวเด่นแยกมาเด่นรวมนะคะเก้าสองสองเก้านะคะแล้วก็มาห้าแปดเด่นมาห้าค่ะ วี ไอ พี นะคะจะให้แปดและเจ็ดบนมา สองแปดศูนย์ล่างแปดห้านะคะแปดมาสองเด้งมาอีกแล้วนะคะเข้าคู่แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะ ค่ะมาต่อวันที่สิบเก้านะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะวันที่สิบเก้าใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบแปดมาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี สี่ตัวบนนะคะปกติสองห้าเก้าสองพิเศษเก้าหนึ่งแปดสี่ วี ไอ พี สามสองแปดเจ็ดนะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาคู่ด้านบนทุกคู่นะคะให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณานะคะดูเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะ สองบวกห้าบวกเก้าบวกสองบวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกสี่บวกสามบวกสองบวกแปดได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ เอาห้ามาด้วยนะคะหรือเจ้าเด่นรวมก็ได้เนาะค่ะเนาะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้า สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามหนึ่งถึงสามเก้าสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้านะคะสี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะพี่น้องคะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะใจมักสองหนึ่งพี่น้อง สองสอง สองสี่ สองห้าห้าสองด้านหน้านะคะสองเจ็ด สองแปดค่ะ สี่หนึ่งสามหนึ่งถึงสามเก้านะคะใจมักสามหนึ่งพี่น้อง สามสองสองสามนะคะสามสี่ สามหกสามแปดแล้วก็สามเก้าค่ะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะใจมักสี่สองพี่น้อง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้านะคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ เรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ เด่นพิเศษนะคะสองและหนึ่งค่ะ เด่นปกตินะคะห้าและสี่ เด่น วี ไอ พี นะคะเก้าและแปด เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะอยู่ที่สี่และแปดค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนหรือจะจับยังไงนะคะเดี๋ยวใจพาจับดูนะคะ ดูแล้วตามนะคะพี่น้องเช่นนะคะแปดสี่สี่แปด แปดแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเจ็ดก็เหมือนกันเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่มักค่ะพี่น้องคู่ด้านบนก็มีให้เรียกนะคะให้เลือกนะคะให้เรียกกันพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันก็คือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ